สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นทางการ <laughs> มาแม่หอมสิพามาเฮ็ดไฟพี่น้อง ยังไฟอยู่หน่วยหนึ่งแม่หอมก็เลยสิมาเฮ็ดให้มันแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ นี่แม่หอมสิมาเฮ็ดไฟใส่ต้นนี่พี่น้อง ใส่ต้นนี่เนาะ อันขากล้องก็บ่เกิ่งกันเด้จ้ะทุกคน ขากล้องบ่เกิ่งกันมึง <coughs> ปิ่นทองปิ่น ขากล้องบ่เกิ่งกัน เอาแบบเอียงๆนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ เอามาทางพี่สั่นพี่น้อง เอามาทางพี่ ทุกคนได้ยินแม่หอมบ่จ๊ะ ยินบ่ แม่หอมสิตั้งไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมสิตั้งไว้นี่เลย มา ไปนำกันพี่น้องเฮ็ดไปนำกัน นี่จ้ะทุกคน แม่หอมก็สิเอามาใส่นี่สิเหน็บใส่นี่เลยจ้ะพี่น้อง ปีนี้แม่หอมบ่ติดหลาย ปีนี้แม่หอมบ่ติดหลายเลยจ้ะ แม่หอมติดน้อยเดียว เพราะว่าแม่หอมขี้คร้านติด ติดแล้วน้ำน้ำแข็งก็มาท่วมคือเก่าแหมจ้ะทุกคน น้ำแข็งก็มาท่วมคือเก่า แม่หอมก็เลยสิติดแค่น้อยเดียว มา มาเลย มาเลย มาติดกับแม่หอมเลยจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิเหน็บเลยจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิเหน็บจั่งซี้ล่ะ สิสิสิเหน็บเอาเลยเด้ สิเหน็บเอาเลยจ้ะทุกคน เพราะว่ามันมีหลอดไฟเหลือแหมทุกคนหลอดไฟแม่หอมมันเหลือ แม่หอมเฮ็ดบ่ถูกหลักเด้นี่ แม่หอมต้องเอาไปทางพุ่นเด้นี่ แม่หอมต้องเอามาทางพี้บัดแม่หอมต้องติดอันนี้ก่อน ติดบ่ถูกหลักแล้วทุกคนติดบ่ถูกหลักแล้ว แม่หอมต้องเอาตัวนี้ก่อนบัดใด ตัวนี้ก็ให้มันยาวไปพุ่น เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ได้เพราะว่าให้ให้ไฟมันให้ไฟตัวนี้มันถึง มันถึงหม้องเสียบจั่งซี้นะ แม่หอมสิเอาไปเสียบปลั๊กลองเบิ่งก่อนปลั๊กมันสิอยู่นี่ ปลั๊กมันสิอยู่นี่พี่น้องปลั๊กหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ให้มันถึงตัวนี้น่ะแหมทุกคน แม่หอมก็สิติดอ้อมมาพี้เด้บัดนี้ แม่หอมก็สิติดอ้อมมาพี้ แม่หอมคิดว่ามันสิอ้อมอยู่เดะนี่จ้ะทุกคน นี่เห็นบ่ ตาเราไปถิ่มขยะ <laughs> หน้าที่ของเราแหมทุกคน <laughs> หน้าที่ถิ่มขยะเป็นของตา เอาปิ้นท้อง <laughs> ก็สิปิ้นท้องแหน่เด้อจ้ะทุกคนเด้อ <laughs> ปิ้นท้อง ไปกับแม่หอมเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาดูสิซอน
Nei, nei.
เอาสิ หูบ่ดีได้หูหาเลี้ยง เขาบอกว่างาม เขาบอกว่างามเจ้าของว่าของมึงว่ากูเป็นบ้าติเพราะว่า โอ้ย ทุกคนเลย หูหาเลี้ยงให้แม่หอม บ่แม่นหูธรรมดาเด้
Du, du fikser selv her.
Kan kan test prøve. Prøve test. Test lite bit. Bare uh,
Ja.
ja, bare trykke. Trykke. Sånn. Ja, sånn. Riktig. Ok, stopp. ติดอยู่จ้ะทุกคนติดอยู่แต่ว่าหอมก็บ่ได้เฮ็ดหลายจ้ะพี่น้อง บัดนี้แม่หอมมีโตใหญ่เด้บัดทีนี้แม่หอมมีโตใหญ่พี่น้อง แม่หอมสิมาเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม แม่หอมสิมาเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเด้อจ้ะทุกคน เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมใส่ตัวนี้เลยนี่ เพราะว่าเฮ็ดพานเป็น เพราะว่าอันนี้มันเราต้องเอาไว้ใกล้ใกล้ปลั๊กตัวที่เราสิเสียบปลั๊ก ยาวยาวอยู่ วันอาทิตย์นี่เขาเจ้าก็สิเฮ็ดกันเต็มเลยจ้ะทุกคน วันอาทิตย์นี่เขาเจ้าเฮ็ดกันเต็มเลยล่ะ แล้วแม่หอมขอไปเอาไอ้นั่นก่อน มาพาแม่หอมพาเสียบไฟพี่น้อง แม่หอมก็ติดแล้วแม่หอมติดแล้วจ้ะทุกคนเบิ่ง ก็สิงามเด้ก็สิเป็นสวยงามจ้ะทุกคน ก็สิเป็นสวยงาม แล้วแม่หอมเอานี่อีกจักอันก่อน แม่หอมเอานี่อีกจักอันก่อน ซ้ำคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะแม่หอมหาการบ้านแม่หอมก็เฮ็ดบ่ทันแล้วดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่า แม่หอมก็สิได้มา ก็สิได้อั่น แม่หอมก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว เพราะว่าแม่หอมก็สิไปเอายาเนาะจ้ะเนาะ อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะซุมนี้แม่หอมก็ติดเรียบร้อยแล้วซุมเทิงเทิง เทิงบ้านแม่หอมก็ติดแล้ว โอเคจ้ะทุกคนบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจแม่หอมด้วยเด้อจ้ะเด้อ